เอาดูมาดูกิจกรรมนี้นะครับก็นะครับใช้โทเค็นนะครับพี่ปายก็ไม่แน่ใจว่าเพชรพี่ปายนี้จะพอหรือเปล่านะครับก็แต่ว่าถ้าเปิดตัวหรือว่าถ้าอะไรต่างๆนะครับมันโอ้โหมันอลังการงานสร้างเลยครับพี่ปายบอกไว้ก่อนเลยฮะนี่ครับผมนะโอ้ยแบบเอาจัดเอาจัดนะฮะใจเย็นๆนะครับผู้สาวเดี๋ยวผมทำคลิปแป๊บหนึ่งนะฮะ <laughs> มาที่ร้านค้าผมนี่แล้วผม ไปที่กล่องครับผมแล้วจะมีทางนี้ครับผมนะเป็นโทเค็นนั่นเองนะครับโอ้โห อย่างเยอะเลยก็คือเจ็ด เจ็ด เจ็ดอันเนาะอย่างน้อยเลยก็คือสามมาพี่ปายก็มีเพชรอยู่ หกพัน หกพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เพชรนะครับมาดูกันว่าพี่ปายนะครับจะใช้ทั้งหมดเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวพี่ปายก็จะมีบัตรส่วนลดอยู่เนาะ ปายมีบัตรส่วนลดอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน เอามันลดสัก อ่ะ เฮ้ยเฮ้ย อ่ะนะฮะพี่ปายมีบัตรส่วนลดเนาะ สามพัน ลดหกร้อย หกร้อยเพชรนะครับไปครับผมเจ็ดสิบห้ากล่องแรกนะฮะ โอเค ฮะ ไปดูไปก่อนไปเปิดไปเปิดกล่องไปเปิดกล่อง เผื่อมันเพราะ เจ็ดสิบห้ากล่องมาดูกันว่าเราจะได้เท่าไหร่เปิดหมดเลยครับบึ๊บ สามร้อยเจ็ดสิบสองอัน ตะกี้แล้ว สองพันสี่ร้อย แล้วนะกี้แล้ว สองพันสี่ร้อย นะฮันโด นะฮะเอาไปอีก สองพันสี่ร้อย เลย ไป นะฮะไม่ต้องคิดเยอะครับผมนะ จวดอย่างเดียวครับผมนะ อ่ะลดลงมาครับผม อ่ะพี่ไปจัดอีกเจ็ดสิบห้าครับผม เปิดไปเลยแล้วกันโอ้โห อันนี้อันนี้แบบว่าไม่ค่อยเท่าไหร่ครับผมนะไปไปดูกันนะครับว่าพี่ไปใช้เพชรไปทั้งหมดตะกี้ สองพันสี่ร้อย กับ สองพันสี่ร้อย เป็นสี่ สี่พันแปดร้อย นะครับมามาดูกันว่าพี่ไปจะได้กี่ชุดครับผมนะมาดูกัน ไปที่โลหิตครับผม ไปที่ปรับแต่งครับผมนะโอ้โห แต่ปลายใช้เพชรเปลืองไปหรือเปล่าครับเนี่ยดูไปครับผมชุดแรกครับผมปลดไปเลยครับไป นะฮะเวอร์โอ้แล้วข้างล่างมันก็ปลดไปด้วยนะพี่ปายน่าจะใช้เพชรเกินหรือเปล่าคนดูมันน่าจะเหลือหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย มันน่าจะเหลือหรือเปล่าเนี่ยฮะโอ้โห แต่ปายน่าจะ ฟูฟูไทม์เนี่ยไม่ต้องคิดเยอะ <laughs> นะฮะโอ้โห แล้วแบบเหลือแบบเยอะจัดคนดูแล้วตั้งสามร้อยอันโอ้โถไปเอ้ย โอ้โหไปเอ้ย นะฮะ ไม่ต้องคิดเยอะครับผมนะ จวดรวดไปเลยครับผมนะโอ้โห ไม่แห้งเหลือตั้งสองร้อยอัน เพื่ออะไรวะ คนดู โอ้โห จะรั่วเลยคนดู นะฮะ อืม เท่ครับผมนะ โอ้คุมขมับเลยครับผมจังหวะนี้ <laughs> ถึงกับคุมขมับไปเลยทีเดียวครับผมเหลือสองร้อยอันนี้ส่งให้คนดูได้ไหมครับเนี่ย โอ้โหไปจะคุมขมับเออว่ะเราเลื่อนชุดตรงนี้เราไม่ต้องอันนี้นี่ว่ะ นะฮะดูนะ เว้ย ใช้เพชรอย่างถูกวิธีครับผม นะฮะ แบ่งมั่งสิอยากได้สีเหลือง โอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดใจกดแชร์ให้ปายด้วยนะครับ